สวัสดีค่ะภัสสิรัตน์ ปิ่นวัฒนาค่ะ ปัจจุบันตำแหน่ง Double Super Rainbow Director คนแรกของประเทศไทยค่ะ เข้าสู่ธุรกิจโดยคำแนะนำของท่านประธานสุเทพ ยืนยงวิทยากูลค่ะ อยากบอกว่าท่านประธานนำสินค้าที่ดีๆ และนำพาบริษัทที่มั่นคงที่ท่านได้เที่ยวกับบริษัท 10 กว่าประเทศแล้วค่ะ และยังได้กองทุนรถเบนซ์ถึง 4 คันมาชื่อของดิฉันเองด้วยนะคะ มีทุนการศึกษาและเป็นมรดกตกทอดของลูกหลานค่ะ บริษัทของเราเข้าง่ายทำง่ายได้เงินง่ายนะคะ อยากบอกทุกท่านว่าการทำงานตรงนี้ค่ะ สุดยอดที่สุดเลยค่ะ ดิฉันให้ความรักความซื่อสัตย์ และสนับสนุนทีมงานให้ประสบความสำเร็จในตำแหน่งที่สูงของบริษัทนิวไลฟ์นะคะ ฟังแล้ว ยอดเยี่ยมไหมคะ อย่าพลาดโอกาสนะคะ โอกาสดีๆมาถึงคุณแล้วค่ะ อันโอกาสมาดแม้นเวียนมาถึงควรคำนึงไขว่คว้าหาเหตุผล อย่ามัวรอมัวคิดจิตกังวล ยามเราจนนิวไลฟ์ช่วยเรารวยค่ะ ขอบคุณค่ะ